สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 15 พฤษภาคม 2564 นำข่าวดีครับมาเล่าฟังครับธนาคารออมสินปล่อยกู้สินเชื่อ สู้โควิด 10,000 บาทครับ ดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือนนะครับ ไม่มีคนค้ำย้ำที่สำคัญต้องขอกู้ผ่านแอป MyMo นะครับ การขอกู้ผ่านแอป MyMo ทางธนาคารออมสินได้โพสต์ข่าวนี้ ว่า ช่วงเย็นวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไป สามารถกดเข้าแอป MyMo เพื่อขอสินเชื่อนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับกู้ได้สูงสุด 10,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 0.35% 6 เดือนแรกปลอดการส่งหนี้ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกไม่ต้องส่งนะครับ แล้วก็ต้องชำระมีเงื่อนไขในการชำระภายใน 3 ปีให้หมดนะครับแล้วก็กู้แล้วเคยกู้แล้วโครงการนี้ก็สามารถขอกู้ได้อีก ในวันนี้ 6 จังหวัดสีแดงเข้ม สามารถลงทะเบียนผ่านแอป MyMo กู้ได้ก่อนนะครับก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพชลบุรีนนทบุรีเชียงใหม่ ปทุมธานีสมุทรปราการ 6 จังหวัดสีแดงเข้มเข้าแอป MyMo ขอกู้ได้นะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์อยากจะขอกู้สินเชื่อ สู้โควิด 10,000 บาทนะครับ ในขณะที่ทางเพจของ GSB Society ก็ได้โพสต์ข่าวว่า สำหรับจังหวัดอื่นๆนอกเหนือจาก 6 จังหวัดสีแดงเข้มนี้นะครับประมาณต้นสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดให้ ขอกู้ผ่านแอป MyMo ได้เช่นเดียวกันโดยจะเพิ่ม จำนวนคนที่กู้ได้เป็น 6 ล้านคนนะครับทั่วประเทศ ในขณะที่ 6 จังหวัดสีแดงเข้มนี้เขาให้ 2 ล้านคน แต่ทั่วประเทศแล้วจะรวมทั้งสิ้นเป็น 6 ล้านคนในต้นสัปดาห์หน้าต่างจังหวัดและจังหวัดอื่นๆนอกเหนือจาก 6 จังหวัดนี้รอสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ